ใคร เท่าแก่หู
มาเพื่อพูดให้กระจ่างน้องชายฉันไม่ใช่โจรของพวกนั้นน้องชายคุณเป็นคนให้เขาเองกล้องเป็นสิ่งที่เขาใช้ชีวิตหากลับมา
เท่าแก่หู น้องชายฉันไม่มีเพื่อน
น้องชายคุณใจกล้ามากอยากตามหาวานรสินธุ น้องชายฉันนับถือเขา หลังจากนักข่าวนั้นหายไปไร้ร่องรอยเขาก็ออกตามหาตลอด ถึงได้ตายไป ยั่วยุวานรสินธุ ตายสถานเดียว ชะ หมูตาหนิง โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยช่วยช่วย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย
วานอนสินธุ